สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มวิทยาศาสตร์ม.3/2 นะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราจะมานำเสนองานที่ทำจากวัสดุเหลือใช้นะครับ 3 ชิ้น ซึ่งจะมีผลงานชิ้นอะไรกันก็ลองติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ วันแรกของงานนะครับ พวกเราได้วางแผนกันไว้ก่อนว่า พวกเราจะทำมาราคัตเป็นชิ้นแรกของวันนั้น แต่ก่อนที่จะทำพวกเราก็ได้ไปตามล่าหาอุปกรณ์ที่จะทำงานเอาไว้ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นแรกนั้นเป็นไข่พลาสติก พวกเราเลยทำภารกิจตามหาไข่ที่เมกะบางนา แต่ก็มีอุปสรรคครับ หาตู้กดไม่เจอ เลยมุ่งหน้าไปทางเซ็นทรัลพระราม 3 ครับ แต่การไปครั้งนี้เป็นการไปที่อินดี้มากครับ ไปแบบไม่รู้อะไรเลย แต่ก็ไปแบบชิลๆครับ ถ่ายรวมกลุ่มเท้าซะหน่อย แม่อย่างชิลเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะ ถึงที่สักทีปาเราไปต่อกันดีกว่า ระหว่างถึงที่นัดหมายนะครับ ก็ได้เดินตามล่าหากาชาปองครับ แต่ก็ได้ไปเจอกาชาปองของเชนซอแมนครับ แม่ดูทรงน่าจะได้ตัวเจ็บมานะครับ เดินต่อไปครับ ผ่านร้านมิสเตอร์ DIY แวะเข้าร้านซะหน่อย เอาเจอไข่ครับ ได้ไข่เลโก้ไดโนเสาร์มาอีกชิ้นครับ แต่ลองเขย่าซะหน่อยดีกว่า
นะครับเราจะมาแกะกันนะครับว่าดูมีเสียงหรือเปล่า ขอตัวช่วยครับ มึงมานี่ดิ แกะดิ
แกะถุงเลโก้นะ
แล้วก็ใส่ไว้ในนี้เอาดิ ไอ้เหี้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปต่อกันดีกว่าครับทุกคน จากนั้นก็ไปค้นคว้าหาช้อนพลาสติก และเทปกาวนี่ครับเสร็จแล้วครับ มาถึงวันที่ 2 ครับ ซึ่งงานนี้เป็นเดิมที่พวกผมจะทำเป็นที่ใส่ของครับ แต่ก็คิดไปคิดมาเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ครับ การหาอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เอาเดี๋ยวนี้ นี่เอาถ่ายสองนี่ อ่ะ เฮ้ยค่อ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 ยมาเดี๋ยวกูถ่ายหนึ่งถ่ายสองมา
บกมือนิด
ตัดไอ้พวกเหี้ยเนี่ยออก
การตกอะแต่ไม่รู้
และแล้วก็มาถึงวันที่ 3 ครับ ตอนแรก เราจะทำเป็นพัดลมไม้ครับ แต่ก็รู้สึกแปลกๆครับ เลยไปหาไม้เซลฟี่ และอุปกรณ์อื่นมาทำเป็นพัดลมครับ กระบวนการทำก็จะประมาณนี้ครับ ลองทำไปเรื่อยๆนี่ครับ เสร็จแล้วครับ
ถ่ายเร็ว
เย็นจัด
มาละ
ไอ้เหี้ยมันฝันหน้า
สวัสดีครับ <coughs> ทดลองงานวิทยาศาสตร์ครับกับ
ยืน
พี่บาสนะฮะ พี่แขน
เออ